ที่วัดนี้อ้อยพันธุ์อะไรครับ
พันธุ์เขาภูมิกับขอนแก่นผสมกัน
อ๋อใช้ปุ๋ยยูนิคเนาะ
อ่า ยูนิค
ครับ
สุดยอดตอนที่สี่แล้วค่ะ
ต่อที่สี่แล้วดูสภาพใบตอนนี้เรามาถ่ายตอนกี่โมงเนี่ยครับ
บ่ายโมงกว่าแล้วมั้ง
ไม่ไม่ถึงนะประมาณสิบเอ็ดเกือบเที่ยงแล้ว
เกือบเที่ยงนะ
ครับ
เนี่ยใบยังไม่เคยห่อเลยชันดิ่งเลยไหม
อืม สรุปแล้วใส่ไปไร่ละลูกเนาะ
ไร่ละลูกใช้รถฝังเลย
ประมาณนั้น รถฝังเลยนะครับ
อ่า
ก็ฝังตั้งแต่
ตั้งแต่ตัดอ้อย
ตัดราก
ตัดอ้อยอ่าตัดอ้อยเก็บใบเสร็จทีมีหน่อเพิ่มหน่อยแล้วก็ใส่
ตัดอ้อย ครับฝนตกบ้างไหมครับ
ตกหนเดียว
เดี๋ยวอ๋อแต่นี่ก็เริ่มให้น้ำแล้วเนาะ
อ่าเริ่มให้น้ำ
นะครับดูสภาพ นะครับช่วงเที่ยงนะครับใบยัง
อ่าดูใบอ่ะ
ใบยังสดใสครับดูหน่อหน่อเป็นไงพี่วัด
หน่อใหญ่มาก
นะฮะ
ธรรมดาตอนสี่หน่อจะไม่ใหญ่อย่างเงี้ย
นะ
เนี่ยดูหน่อ
ฮะ
เนี่ย ตอนสี่ธรรมดาหน่อจะไม่ใหญ่
ครับแล้ว